เราจะไปตลาดอะไรนะพ่อ ไหนวะตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถอยู่ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราเดินมาข้างในแล้วนะคะ
วันนี้มีโอกาสดีครับ มาไหว้พระ สองสามวัดด้วยกัน ก่อนที่จะไปต่อที่อีกวัดหนึ่งคือวัดหลวงพ่อรวย เราแวะชมตลาดย้อนยุค บางระจันหรือบ้านระจันกันก่อนครับไป
ขนม รสชาติเป็นไง
รสชาติเหมือน ขนมไข่เต่าบ้านเรา
ชิมขนม กันนะคะทุกคน
เราจะชิมปะ
เอาดิ ขนม
ขนมดอกมะเขียบ
ดอกลำเจียก
ละอองเกสรลำเจียก
ไปชิมกันปะ พ่อ
หน้าร้านเลยนะ
<laughs> ใช่ ไหนดูหน่อย
โดนไส้ไหมครับ
เอออ่ะกิน รสชาติเป็นไง มันหอมเหมือนกินมะลิเออใช่ของฮอนเจียน อร่อย
ให้ให้แม่กิน
เอาไปให้แม่กินก่อน ตอนที่พ่อพ่อมา เดี๋ยวเอาไปให้แม่กินกันนะครับ อ่ะ
แบบไหน
ให้ให้แม่คุณกิน
แบบไหน
เอาเข้าปากเลย บอกด้วยนะรสชาติเป็นยังไง
โอ้
เป็นไง
จืดมันมัน
จืดๆมันๆเข้ากัน อร่อยลงตัว เห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่าอร่อย พาทุกคนไปดูแม่น้ำกันพ่อนี่คือแม่น้ำอะไร
พยายามคลองโผ
<laughs> เอาดี บันไดค่อนข้างชัน เป็นไงทุกคนวิวดีมากเลย ดูสิ มีแม่น้ำไหลผ่านด้วย แล้วตรงนี้ก็คือที่กินของเรานะคะ เขาอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น เห็นไหมเห็นไหมน้ำโบกมือหน่อย สั่งน้ำที่แม่กัน เห็นแม่ไหม แม่ใส่กระโปรงสีฟ้าเนี่ย แม่จ๋า กินน้ำด้วยจ้า มีน้ำอะไรบ้างจ๊ะ กินน้ำ
เอาน้ำแข็งใส่ไหม
เอา มีน้ำแข็งใส่ด้วย
เอาน้ำแข็งใส่อะไร
เอาใส่วุ้นมะพร้าวแล้วก็เฉาก๊วย เอ๊ะไม่เอาเอาวุ้นมะพร้าวกับแมงลัก
วุ้นมะพร้าวกับแมงลัก
ค่ะ
อ่ารับเป็นถ้วยหรือว่าเป็นใส่กะลา
ใส่ถ้วยแบบนี้นะทุกคน
วุ้นมะพร้าวกับแมงลักนะคะ
น้อง
เอาน้ำยาปลา
ไหนโชว์หน่อย
ไม่ได้
โอ้ยน่ากิน
เออใช่เมื่อกี้บอก เมื่อกี้บอกนะว่า
รีวิวรสชาติ
อร่อย
ก็คือน้ำแข็งใส
อร่อยมากเลย ใช่น้ำแข็งมีนมข้นน้ำหวานอร่อยมากค่ะ
ไปทุกคน น้ำแข็งใส
อ่า
เอามาแล้ว เป็นไงทุกคนใส่กะลา น่ากินไหม เขาให้ที่วางเป็นไม้ไผ่มาด้วย นี่ วางแบบนี้ เรามาชิมรสชาติกันดีกว่า
ทำไมล่ะนะ
กินกันไหมค่ะท่านผู้ชม
คนเขากินนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่กินเขาบอกว่ากลัวไม่อร่อย
อืมต่างกินต่างกินต่างกินนะคะ
ก็คือน้ำแข็งใส
กลัวซื้อมาคือแล้วมันไม่อร่อย
อร่อยค่ะ แต่มันก็คือน้ำแข็งใสนั่นแหละทุกคนแต่มันก็อร่อย
แต่ละอย่างอะไรก็ เอาแล้วแต่ละกัน
เออ สรุปว่ามันก็คือน้ำแข็งใสแล้วมันก็อร่อย
อืมอร่อย
จบการรีวิวน้ำแข็งใส บาย <laughs> ยังไม่บายยังไม่บายหรอก พ่อซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
ฝ่ายอ้วน
ไปรีวิว อะ
ยังไงปลาร้าฝ่ายอ้วน
ปลาร้าฝากน้องน้องต้นกล้านะคะ
ขนมอะไรนะพี่ค่ะ
นี่เลย ขนมอะไร
เก
ขนม
ละอองเกสรลำเจียก
ละอองเกสรลำเจียก อันนี้
ร้านแรกที่พี่หน่อง
อันนี้ยังอร่อย ไม่ไม่ได้แวะ
เฮ้ยร้านแรกคือขนมผิดวะ
อ่ะเขาอยากรีวิว กินอะไรคะ
กินอันอันชันมะนาวค่ะ
กินน้ำชามะนาว
ใช่
นี่ใส่เอ่มกระบอกไม้ไผ่นะทุกคนเก๋มากเลย
นี่เขาเขาไม่ได้ผัดแบบใส่น้ำมัน
ต่อไป
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮอนดอก
corn dog มามาบางระจันกิน corn dog
ใช่จ้า
โอเคทุกคนจบการรีวิวกับแก่ต้นน้ำนะคะ
บ๊ายบายหายต้องมือ
หายตัวหายตัวโอเค ซื้ออะไรมาเอ่ย ซื้ออะไรมาคะ
ผัดไทย
ผัดไทยไหน can I see
เออเขาว่า
Wow
รู้สึกเลยขึ้นที่รถ
it look like yummy พอพอ คุณสต๊อปให้หน่อย หมดจบ
พ่อเขามามารู้สึกเป็น
ด้วยคำว่าอร่อยอร่อยใช่ไหม
ที่มาบอกว่ามันอยู่มันอยู่หลัง
อร่อยใช่ไหมแม่คุณ โอเคน่าจะอร่อยจริงแหละไม่พูดไม่หือไม่จาอะไรกับใครเลย โอเค <laughs> โอเค
ถ้าหนูว่าไม่เต็มใจใช่ไหมที่ไปซื้อให้เนี่ย
เดี๋ยว รอดูต่อไปว่า จะ
คือสะดุ้งเฮือกเลย
หาอะไรมากิน
คือบอกว่าใครลูก
เดี๋ยวเจออะไรแปลกๆจะถ่ายให้ดู
เด็กบ้า
ไปหาดูว่ามีอะไรแปลกๆกินไหมคะ เราจะไปซื้อมาลองชิมดูแต่สิ่งที่จะซื้อเราต้องคิดก่อนว่า มัน ตัดสินจากหน้าตาก่อนนะทุกคนว่ามันน่าจะอร่อยและเราจะกินด้วย โอเคเราเจอค่ะ ตอนนี้เหมือนจะเป็นโซนของคาวเกือบทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่รู้สึกแปลก เดินไปเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าของนี่จะเป็น เอ่อ ของกินเท่านั้นนะที่เราจะซื้อ ก็ได้เมี่ยงกีบบัวกับน้ำดอกบัวมานะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมกัน ลุมลุม นี่กล้องอาจจะสั่นนะคะเพราะว่าถือของเต็มมือเลยแล้วก็ จะบอกว่าพ่อค้าแม่ขายที่นี่นะคะแต่งตัวเหมือนสมัยก่อนเหมือนชาวบ้านบางระจัน สมัยก่อนน่ารักมากเลย อุ้ย <laughs> เมี่ยงดอกบัวค่ะทุกคนไม่เคยกินเหมือนกันมาลองกินดู กดยัง <laughs> อันนี้กินไม่ได้ทุกเรากินไม่ได้ทุกอย่างนะทุกคนก็เลย จะกินเลือกใส่แค่สิ่งที่กินได้ อันนี้อันนี้คืออะไร ไม่รู้แต่ว่าใส่ไปก่อนเขาให้มา
เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เออ
ใส่ถั่ว โอ้ยเขาซีนมาอย่างดี
ซื้อมาเผื่อพี่กาเปล่ามาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถั่วลงไป
ไหนดูลายดิมันเป็นไงอะ
ลายประสาท
ใส่กุ้งนี่เป็นกุ้ง
โอ้โหเหมือนลายสักเนี้ยเรา
เขาเรียกกุ้งอะไรนะ
แห้ง
กุ้งแห้ง
ไม่ร้อน
ทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอะ
อันนี้คือเรียกลาย
ฟันเขาก็น่ากินลูก
อ่ะเก็บเอาไว้ไปไอ้นี่กับพี่กา
นี่ลายสัก
จะสักไปไหน รอดูการแสดง
จากไปให้น้อง
ก็ใส่มะนาวลงไป ขออนุญาตใช้มือนะครับ
โอเค
ใส่สักก็สองอันแล้วชอบกินเปรี้ยว อันนี้ พ่ออันที่เหลืองๆคืออะไรอ่ะ
ขิง
รอยสักนี่มันดีจริง
ขิง
รอยสักมันดีจริงๆสักเลยไหมเดี๋ยวทำให้
โอเคเราจะใส่หอมไป นิดเดียว เพราะว่า
ใครชอบอะไรก็ใส่ไป
ต้องอะไรนะ
ใช่
ไม่ต้องทำเดี๋ยวมันไปไม่เท่ากัน
ใส่น้ำจิ้มเพิ่ม
มันเหมือนกันปะ
อะไร
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
อะไรนะหนึ่งสองสาม
มันก็น้ำก้นหมูโยเกิร์ตที่ซอย
นะ
โยเกิร์ตที่ซอย
รสชาติคล้ายๆเมี่ยงคำนะคะ แต่ว่า ไม่มีความเขียวเลย ก็คืออร่อยมาก ไปตาม
แม่หอยดองในตู้แม่มีไหม
แล้วก็อันนี้พี่
อันนี้เขาบอกว่าคือน้ำชาดอกบัวนะคะ
ไม่มีใช้ เดี๋ยวค่อยกลับบ้านแล้วค่อยแปะ
เขาบอกว่าบำรุงหัวใจด้วย มาลองชิมกันดีกว่า
ไม่ได้มีความชอบอยู่ในหัวเลย แปะที่หน้าแม่งเลย เออแปะไปเลยแปะปิดไปเลย ปิดหน้าปิดตาปิดจมูกปิดไปให้หมดเลย
รสชาติ คล้ายๆน้ำเปล่า แต่ว่ามี
ติดอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ความหวานนิดๆหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ
ให้ไปกล้าบ้างดิ
ปิดหน้าปิดตัวปิด
ก็
ให้หมดแล้วแหละ
สดชื่นดีค่ะ
ร้อยกูอันเลยนะ
อร่อย
อะไรนะ
จิตใจเรานั้น ยึดมั่นในศักดิ์ศรี บนแผ่นดินที่เธอ
นี่นะคะคือการแสดง ความสามารถในการรำของพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เขาไม่แน่ใจว่าเขา บ้านเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะทุกคนแต่ว่า เขารำสวยมากโดยเฉพาะพี่สบายแดงนะคะ ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับการรำในครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน
เสียเสีย
เดี๋ยวเราจะ ออกจากตลาดแล้วนะทุกคนนี่คือทางเข้าหรือทางออกก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีทางเข้าสองทางนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน เอ่อตลาดอันนี้ชื่อว่าตลาด ตลาดอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ ตลาดย้อนยุค ตลาดไทยย้อนยุค บ้านระจันนะคะ อันนี้อยู่ติดกับวัดเก้าวัดเก้าวัด วัดเก้าวัดเก้าอะไรวะ
วัดโพเก้าต้น
ขอบคุณค่ะ <laughs> วัดโพเก้าต้น นะคะ <laughs> เมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยหนึ่งหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยว เราก็จะไปวัดตะโกต่อนะคะ วัดหลวงพ่อรวย โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดตะโกนะคะ บาย